ท่านให้อธิษฐานตั้งสัจจะอธิษฐานสวดกำลังจักรพัรดิเพื่อน้อมนำกระแสนี้ไปทั้งสามแดนโลกธาตุข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลขอราธนาบารมีกำลังสมเด็จองค์ปะถม,ถมถึงองค์ปัจจุบันพระองมหาจากักรพรรดิทุกๆองค์ บารมีรวมพระปัจเจกพระโพธิสัตว์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันในอนาคตบารมีรวมหลวงปู่ดูพรมมะพัญโยเป็นที่สุดขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลบริเวณรูปลักษ์ที่กบเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้นจะเป็นรูปลักษ์พุทธธรรมสังฆะก็ตามรูปลักษ์ของปู่ดูหลวงปู่ทวดก็ตามจากักรพรรดิก็ตาม ขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลแผ่ไปทั้งสามแดนโลกธาตุขอเชิญเทพหกชันช้นภูมยี่สิบชั้นเทพพูมทุกชัน้นท,ทุกพบทุกภูมิสวดกำลังจัก,กรพรรดิพองกันเพื่อเพิ่มกำลังพุทธทางชีวิตต่างเม่ปูเจมิ ธรรมังชีวิตังเมพูเจมิสังขังชีวิตังเมพูเจมิพุทธังวันธามิธรรมังวันธามิสังขังวันธามิครูปชาอาจาริยะกุณนังวันธามิ มาตาปิตุคุณังวันธามิพระไตสสขาคุณังวันธามินาโมตัสสะปะคกวะโตอาระหะโตพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะพุทธังสารานังกัจจามิ ธรรมังสารังคะจามิสังฆังสารังคะจามิธุติยามปิอุทธังสารังคะจามิธุติยามปิธรรมังสารังคะจามิ ทุติยามปิสังฆังสารนังกจามิตาติยามปิพุทธังสารนังกจามิตาติยามปิธรรมังสารนังกจามิตาติยามปิสังฆังสารนังกจามิ ปานาติปตาเวรามณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิอะดินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิอะพรมจาริยา เวรามณีสิกขาปังสมาทิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปังสมาทิยามิสุราเมรยะมะจามาทธานา เวรามณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะทานนิทิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะทานิสัมมาทิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สีเรนะสุขจิงยันติสีเรนะโภคะสัมปทาสีเรนะนิพุจิงยันติทัสัมมาวิโสทัศนะโมตัสสะภะคะวะโตอะหะสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังคารมิ ทามังารนานังการุณนังการามโหสิสตโตอาการติมายะอิทิอควานามโหสิสตโตอาการติมายะอิติอควา Na mo satu akan dimaya Na moti satu koma kan Na moti satu kromak Na moti satu kromak นาพุทธสังหิงปาปะกัโตมายากรมะัณณ์เกาตังโทสังสัพพะปะปังสันตุโยโทโสโมหะิตเตนาธรรมสังหิงปาปะกัโตมายากรรมตัณณ์ กาตังโทสังสัพพะปาปังวินาสันตุโยโทโสโมหิตเตนาสังฆสังิงปาปะโตมายาภามะธรมีกาตังโทสังสัพพะปาปังนินาสันตุ Namo tassa pakavattu Hattu sama sambut tassa Namo tassa pakavattu arahattu Namo tassa pakavattu arahattu Sambut โมพุทธายะราพุทธทไตยตนะยานมณีนปรัตศีสาหัสสุตธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาพิธานังวรังกันทัง สีวะริกรมหาเถรงอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิอาตุโยอาหังวันธามิสัพโสพุทธะธรรมะสังฆูเชนิอาโมกุทายะระพุทธะไยรยตนะญานมานีนปรัต สีสาหาสุตัรมนาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาปิธานังวารังกันธังสีวริกามหาเถรังอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิอาตุโย อาหังวันทามิสัพโสพุทธาธรรมะสังฆะูเชนิอาโมขุทายะราพุทธะไตยรัตนญาณมณีนพรัตสีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปีทานังวารังกันธ ah ังสีวรีธมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชนิ อาโมกุทายะพระพุทธไตรยตนะยานมณีนพรัตสีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาพีธานังวรังคันธัง สีวะริจามหาเถรงอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาตุโยอาหังวันธามิสัพโสพุทธะธรรมะสังฆาปูเชมิอาโมพุทายะราพุทธะไตรยตนะยานมานีนปารัต สีสาหัสสุตธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาผีทานังวารังกันธังสีวรีกามาเถรังอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพปโสพุทธะธรรมะสังฆูเชนิอาโมกุทายะระพุทธะไตรตัญญาญาณมานีนพรัตสีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปีทานังวารังกันทางสีวรีกรรมหาเถรังอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิอาตุโยอาหังวันธามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆบูเชนิ โมพุทธายะราพุทธะไตยตนะนยานมณีนปรัตศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาทีธานังวารังกันทัง สีวะริกามาหาเถรงอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิอาตุโยอาหังวันธามิสัพปะโสพุทธะธรรมะสังฆปูเชนิอาโมกุทายะราพุทธะไตรยตนะยานมานีนปรัต สีสาหาสุธรรมพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาปีธานังวารังกันธังสีวริกรรมหาเถรงอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิอาตุโย อาหังวันทามิสัพโสพุทธะธรรมะสังฆปูเชมิอาโมพุทธายะราพุทธะไตรยตนะยานมานีนปรัตศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโณ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพีทานังวารังกันธังส ah ีวรีธรรมาเถรังอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาตโยอาหังวันธามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆบูเชนิเอาแแปล กำหนดไปทั้งสามแดนโลกธาตุกำหนดไปที่บิดามารดาและหมยา่าทั้งหลายผู้มีพระคุณผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเจ้ากรรมในเวนเนีสัพเพุทตาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลาหันตานันจะเอเจนะรักขังสัพโสสาเปพุทธาสาเปธรรมาสาเพสังฆาภาลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังฮาลาหันตานันจะเอเจนะรักขัง สัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภาลัปัตตาปเจกานันเจยังพลังอันตานันจะเตเจนารักขังพันธานิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆา ปัตตาปเจกาณนจะยังพลังอาลหันจานันจะเเศนารับคำพังทามิสัพพสุสัพเพพุทธะสัพเพธรรมาสัพเพสังฆะปัตตาปเจกานณนจะยังพลัง อาลาหันตานาันจาเอเทนารักขังพันธามิสปพพูดทังอาธิธามิทามมังอาธิธามิสังฆังอาธิธามิ อาอธิษฐานถ้าในอธิษฐานรวมกำลังจัก,กรพัที่เราสวดทุกวันเวลาสัพเพถ้าให้นึกถึงพระทรงเครื่องจะเป็นพระแก้วแดงก็ได้จะเป็นพระแก้วมรกตหรือพระทิวันาพระเมนพระที่ทรงเครื่องอม,มันเป็นรูปลักษณ์ของจัก,กรพัทิหรือพะะระอรหันต ขอบารมีหลวงปู่ดูท่านขอท่านรวมให้ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตแผ่ไปให้ทั้งสามแดนโลกธาตุแผ่ให้ประเทศไทยดูที่แผนที่แผ่ให้พระเจ้าเป็นดินองค์ปัจจุบันแผ่ให้ตัวเองสับ พทุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภาระปัตตาปเจกานัณจะยังวรังภารันตานัณจะเตเจนารักขังพันตามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาอาราปัตตาปัจเจกานัญจะยังภังอรหันตานัญจะเอเจนะรักขังปันถามิ <coughs> พุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาอาระปัตตาปเจกานันเจยังวรังอาระหันตานัญจะเตเจนารักขังมีสัพโสพุทธังอธิฐามิ คำมังอธิธฐามิสงฆคงอธิธฐามิเสร็จแล้ว วันๆนึงเนี่ยเรามีทั้งบุญและบาปทั้งการกระทําและความคิดท่านให้รวมบุญเหมือนนักธุรกิจกําลังจิตเราจะได้แข็งจะได้แกร่งจะได้มีบุญเพิ่มขึ้นโดยการรวม รวมบุญกุศลที่เราสร้างมาในอดีตถึงปัจจุบันมันจะรวมวันนี้ด้วยให้รวมทุกวันตอนสวดสองทุ่มครึ่งให้รวมโดยขอกำลังลวมหลวงพ่อดูกรับพรมะปัญโยขอท่านรวมบุญกุศลบุญบรารมีที่ข้าะเจ้าทั้งหลายเคยสร้างมาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบัน เริ่มตั้งแต่ทานศีเนคัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะทิฏฐานเมตตาอุเบกขาและทัศพรารมีเพื่อนำกำลังนี้มาเป็นประโยชน์สัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆา อาราปตะปเจกานัญจยังภารังอาราหันตานัญจเจเจนะรักขังมิสัพปโสสัพเปพุทธาสัพเพธรรมาสัพเปิสังฆา ปัตาปัเจกานันจะยังพรารังอาระหันตานันจะเจเจนารักขังพันธานิสัพโสสะเพพุทธะสะเพธรรมาสะเปสังขะอาระปตาปเจกานันจะยังพรารัง อาลาันตาหนัะเตชนะรักขังฮามิสัพโสสัพเพกุตาสัพเพธรรมมาสัพเพสังฆาฮาราปตาปเจกานันเจยังพรารัน การันตานันจัดเจเจนะรักขังมีสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภารักปะตาปะเกตามัญใจยังว่า